สวัสดีครับ ผมนายก้องภพ บัวระบัตร 6610500819 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง นวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ วิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรครับ นวัตกรรมที่ผมจะนำเสนอก็คือการทำฟาร์มแนวตั้ง การทำฟาร์มแนวตั้งคืออะไร การทำฟาร์มแนวตั้งคือ วิธีการปลูกพืชในแนวตั้งหลายชั้น ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ มักจะทำในอาคาร โรงเรือน หรือว่าคอนเทนเนอร์ครับ ด้วยระบบปลูกพืชไร้ดินครับ มาดูวิธีการทำฟาร์มแนวตั้งครับ 1 ก็คือเลือกสถานที่ สถานที่ไม่ว่าจะเป็นในอาคาร คอนเทนเนอร์ หรือโรงเรือน จะต้องเป็นสถานที่ที่สามารถควบคุมแสง อุณหภูมิ และความชื้นได้ 2 ก็คือเลือกระบบปลูกครับ ระบบปลูกของวิธีการทำฟาร์มแนวตั้งมีอยู่ 3 ชนิด ก็คือไฮโดรโปนิก ปลูกในน้ำผสมอาหาร แอโรโปนิก ปลูกโดยให้รากลอยในอากาศแล้วพ่นละอองน้ำสารอาหาร อะควาโปนิก รวมการปลูกพืชกับการเลี้ยงปลาเข้าด้วยกัน ซึ่งของเสียจากปลาจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชของเรา 3 ครับ การติดตั้งชั้นปลูกพืชแนวตั้ง โครงสร้างของชั้นปลูกพืช จะเป็นโครงสร้างเหล็กหรือว่าพลาสติกหลายชั้นก็ได้ครับ พร้อมด้วยรางปลูกหรือกระถางปลูก และสามารถใช้แสงไฟ LED ช่วยการสังเคราะห์แสงแทนแสงธรรมชาติได้ 4. ติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติ เช่น ระบบควบคุมแสง ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ควบคุมได้ ต่อมาเรามาดูระบบของฟาร์มแนวตั้งกันครับ ระบบควบคุมแสง สามารถใช้ไฟ LED ให้พืชสังเคราะห์แสงแทนธรรมชาติได้ สามารถปรับความเข้ม ระยะเวลาและคลื่นของแสง ให้เหมาะกับพืชแต่ละชนิด เปิดปิดอัตโนมัติตามรอบแสงที่พืชต้องการได้ ระบบควบคุมอุณหภูมิ ใช้เครื่องปรับอากาศ พัดลม หรือว่าฮีเตอร์ได้ สามารถรักษาอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่พืชเจริญเติบโตได้ดี เช่น 20-26 องศา ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจอุณหภูมิ กับระบบแจ้งเตือนหากค่าเบี่ยงเบน ระบบควบคุมความชื้น สามารถเพิ่มหรือลดความชื้นในอากาศได้ด้วยเครื่องพ่นไอน้ำหรือเครื่องดูดความชื้นครับ เป็นระบบที่สำคัญต่อการงอกของเมล็ด และป้องกันโรคจากเชื้อราครับ ระบบรดน้ำและให้อาหารพืช สามารถปรับปริมาณน้ำและสารอาหารตามเวลาหรือความชื้นได้ ใช้ระบบไฮโดรโปนิก แอโรโปนิก ที่ให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพได้ บางระบบนั้นมีการหมุนเวียนน้ำกลับมาใช้ซ้ำได้ครับ ระบบเซ็นเซอร์และการเก็บข้อมูล สามารถตรวจวัดค่า pH ค่า EC หรือ ค่าความเข้มข้นของสารอาหาร ค่าอุณหภูมิ ค่าความชื้น และค่าแสงได้ สามารถติดตั้งเชื่อมต่อกับแอป หรือคอมพิวเตอร์ที่ดูข้อมูลเรียลไทม์ได้ และสั่งงานระยะไกลได้ครับ ระบบตรวจจับและป้องกันโรคแมลง ติดตั้งกล้องตรวจสอบ ว่าพืชมีปัญหาอะไรบ้าง เช่นใบไม้หรือว่าจุดที่แห้ง ใช้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ภาพ รู้เร็ว ลดการใช้ยาฆ่าแมลงได้ครับ ระบบอัตโนมัติและ AI สามารถควบคุมทุกอย่างผ่านระบบกรามได้ ใช้ AI วิเคราะห์สภาพแวดล้อม และปรับการตั้งค่าได้ ช่วยทำนายผลผลิตหรือเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวได้ครับ เรามาดูข้อดีของการทำฟาร์มแนวตั้งครับ ใช้พื้นที่น้อย เหมาะกับเมืองหรือพื้นที่ที่จำกัด อย่างที่กล่าวไปเป็นในอาคาร โรงเรือน หรือว่าคอนเทนเนอร์ครับ สามารถควบคุมคุณภาพได้ตลอดปี ไม่ต้องพึ่งฤดูกาล ลดการใช้น้ำได้ถึง 90% เมื่อเทียบกับการเกษตรทั่วไปครับ ปลอดสารเคมีและยาฆ่าแมลงครับ สามารถลดระยะทางการขนส่งหากทำใกล้ผู้บริโภคได้ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีของการทำฟาร์มแนวตั้งครับ และต่อไปคือตัวอย่างของพืชที่สามารถปลูกได้ในฟาร์มแนวตั้งครับ เช่น ผักกาดหอม คะน้า โหระพา สะระแหน่ สตรอเบอรี่ครับ และยังมีพืชหลายชนิดอีกมากมายครับผม เช่นสมุนไพรหรือเครื่องเทศต่างๆ พืชที่งอกไว งอกใหม่ได้เรื่อยๆ เช่น ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนถั่วเขียว หรือว่าผลไม้ขนาดเล็กครับ